แกเชื่อว่าอย่างนั้นจริงๆเหรอใช่ไหม แกมันช่างไร้เดียงสาซะจน คิดว่า พวกเด็กๆจะลุกขึ้นสู้ กับเราได้ ฉันจะทำให้มัน ง่ายขึ้น พอตเตอร์ ส่งลูกแก้วพยากรณ์มาซะ ไม่งั้นเพื่อนๆแก ตาย
อย่าเอามันให้เขาแฮร์รี่
ไปให้พ้นจากลูกทูนหัวฉัน